พาคุณผู้ชมไปดูที่ยูเครนกันบ้างค่ะ ตอนนี้ผู้นำยูเครนเองก็ออกมายอมรับเหมือนกันนะคะว่าถึงแม้กองกำลังของยูเครนจะมีการยึดพื้นที่คืนได้บางส่วน แต่ตอนนี้สถานการณ์ก็ยากที่จะควบคุม เพราะว่าล่าสุดรัสเซียก็มีการเพิ่มกองกำลังทหารเข้าไปอีกกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น นายเลยค่ะ โดยสถานการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนล่าสุด ประธานาธิบดีวโลดิมีร์เซเลนสกี้ของยูเครนออกมายอมรับนะคะ บอกว่าตอนนี้กำลังเผชิญความยากลำบากมากในสมรภูมิ แต่ก็ยังมีความคืบหน้าอยู่บ้างนะคะ โดยสามารถยึดพื้นที่ในดินแดนฝั่งตะวันออกคืนมาได้ เก้า ตารางกิโลเมตร และทางใต้อีก ยี่สิบแปด ตารางกิโลเมตร แต่เจ้าหน้าที่ทางการยูเครนหลายคนตอนนี้ยังหนักใจต่อการสู้รบในพื้นที่ภาคตะวันออกค่ะ ส่วนความคืบหน้าของสงครามกองทัพยูเครนก็รายงานนะคะว่ารัสเซียมีการวางกำลังทหารมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น นายในแนวรบสำคัญสองด้านระบุด้วยว่าเป็นการระดมพลที่ทรงพลังมากในบริเวณที่ใกล้กับเมืองลีมานกับเมืองกูปิยันส์และรอบเมืองบักมุตที่อยู่ในสภาพเกือบจะราบเป็นหน้ากลอง เพราะว่าต้องเผชิญกับการปะทะนองเลือดต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นปีค่ะ โดยการเคลื่อนไหวของรัสเซียก็ส่งผลให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ออกมาเรียกร้องเลยนะคะ ขอให้ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐรีบเชิญยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกขององค์กรสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตตั้งแต่ตอนนี้เลย แม้ว่าสถานะสมาชิกจะยังไม่เกิดขึ้นจนกว่าจะสิ้นสุดสงครามก็ตาม ซึ่งผู้นำยูเครนก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น นะคะ บอกว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนไบเดนจะเป็นผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจค่ะ ว่ายูเครนจะได้เข้าร่วมกับนาโตหรือไม่ ถ้าเขาสนับสนุนอนาคตของเราในยูเครนก็จริง แต่การเชิญเข้าร่วมในตอนนี้จะกลายเป็นแรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับทหารของยูเครนค่ะ ความทะเยอทะยานของยูเครนที่จะเข้าร่วมนาโต้ก็ถูกบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญนะคะ และหลังจากพยายามสานสัมพันธ์กับนาโต้มาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และในการประชุมสุดยอดที่ลิทัวเนีย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ คาดว่าจะมีการหารือเกี่ยวกับสมาชิกภาพของยูเครนด้วย แต่ในขณะที่ตะวันตกกำลังจะรวมตัวกัน รัสเซียเองตอนนี้ก็เหลือมหาอำนาจที่พอจะเป็นที่พึ่งได้ก็คือจีนค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกสายตาก็จับจ้องไปที่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินนะคะ ที่กำลังจะเข้าร่วมการประชุมเสมือนจริง ขององค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้หรือว่า เอส ซี โอ โดยกลุ่ม เอส ซี โอ ก็ประกอบด้วยสมาชิก แปด ประเทศค่ะ มีจีน รัสเซีย อินเดีย ปากีสถาน คาซัคสถาน คากิสถาน ทาจิกิสถาน และอุซเบกิสถานโดยจีนเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งกลุ่มนะคะ เพราะว่าต้องการจะสร้างแนวร่วมเพื่อป้องกันดินแดนส่วนที่เปราะบางที่สุดของประเทศ ก็คือเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ จากการก่อการร้าย การแบ่งแยกดินแดน และการตีความศาสนาอย่างสุดโต่งนั่นเองค่ะ